เรียบร้อยแล้วครับ
แม่เรียกผมว่าหมู
ไข่ย้อยออกมาแล้ว
แต่เพื่อนๆอ่ะมาเรียกผมว่าไอ้ไข่ย้อย
เขาบอกว่าผู้ชายที่แม่งเรื่องมากอะตอนเด็กๆอะชอบจับเจียวเล่น
อีทะลึ่งบ้า
อีไม่เอาลูกอีไม่เอาลูก
เพื่อนผมคนนี้ชื่อดากันดา
ดาการดา
เราซีกันมาก เรากินด้วยกัน นอนด้วยกัน
44 45 เยสไลตะแนวตะแนว
เต้นด้วยกัน เมาด้วยกัน
เนื้อคู่กันแล้ว
และซึ้งด้วยกัน แต่ผมซึ้งคนเดียวนะครับ
แกเพื่อนฉันโอ้นี่ไข่ย้อย
ดีฮะ
พาเพื่อนฉันไปหัดขี่มอเตอร์ไซค์หน่อยดี
โอ้ย โอ้ยแปะให้หน่อยดิ ตรงนี้
และผมก็โชคดีมาก อย่างนี้ต้องใส่เฝือกวะครับ ที่ได้รู้จักกับเพื่อนอีกคน
เราอ่ะชื่อนุ้ยนะ
เธอน่ารัก เพื่อนเธออีกคนก็น่ารัก
สมองกระทบกระเทือนมาเหรอจ๊ะพ่อลิงน้อย มาพันนี้ต้องพ่ายปอด
ทำอะไรอ่ะ
อ๋อวัดโลก
ก็วาดรูปพี่ก็ได้ เพราะพี่เนี่ยไม่ต้องร่าง สวยทุกมุม ร้อนจ๋าทุกองศาเลย
น่ารักจัง แฟนเหรอ
เพื่อนครับเพื่อน ถึงเพื่อนทางนี้จะน่ารักมาก ผมก็ยังคิดถึงเพื่อนอีกคนอยู่ดี แต่คงเป็นความคิดถึงเพียงข้างเดียว ถ้าแกอยากให้ฉันไปไกลๆนะเว้ย ก็บอกมาไม่ต้องลงทุนขนาดนี้
ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย ในความคุ้นเคยกันอยู่ มันแฝงอะไรบางอย่างที่มากกว่านั้น ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย ว่าเพื่อนคนหนึ่งมันแอบคิดอะไรไปไกลก็เป็นเพื่อนกัน มันคิดอะไรไปไกลก็เป็นเพื่อนกัน
ดากันดา ฉันรักแกว่ะ